คุณเชื่อไหมว่ามีบางสิ่งที่เราอธิบายไม่ได้ แม้จะผ่านไปหลายสิบปีแล้วก็ตาม นี่คือเรื่องราวของเหตุการณ์สุดหลอนบนเรือโอรังเมดาน เรื่องจริงที่นักเดินเรือทั่วโลกยังคงขนลุกเมื่อพูดถึงมันจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงปี 1947 ถึง 1948 มีการส่งสัญญาณฉุกเฉินจากเรือสินค้าที่ชื่อว่าโอรังเมดาน กลางทะเลอินโดนีเซีย สัญญาณนั้นถูกจับได้ว่า ลูกเรือทั้งหมดเสียชีวิต เหลือแต่กัปตัน ตอนนี้ทุกคนตายหมดแล้ว ผมเองก็กำลังจะตาย จากนั้นเสียงก็เงียบไปพร้อมข้อความสุดท้ายว่า I die เรือกู้ภัยหลายลำที่อยู่ใกล้เคียง รีบมุ่งหน้าไปยังพิกัด เมื่อไปถึงสิ่งที่พวกเขาเจอคือ ลูกเรือทุกคนล้มตายทั้งลำ ศพแต่ละศพมีดวงตาเบิกกว้าง ปากอ้าเหมือนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด มือบางคนชี้ไปบนท้องฟ้าราวกับเห็นอะไรบางอย่างก่อนตาย ที่น่าขนลุกคือไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีบาดแผล ไม่มีเลือด ร่างทุกคนแข็งเหมือนถูกแช่แข็งด้วยความกลัว ขณะที่ทีมกู้ภัยยังงงงัน จู่ๆพวกเขารู้สึกได้ถึงความเย็นจัดแผ่กระจายทั่วทั้งเรือ ทั้งที่อยู่อินโดนีเซียซึ่งร้อนมาก และก่อนที่จะหาคำตอบได้ เกิดไฟปริศนาลุกไหม้ในห้องเครื่อง ทุกคนต้องรีบหนีลงจากเรือ และในเวลาไม่นาน โอรังเมดานก็ระเบิดและจมลงสู่ก้นทะเล หลักฐานทั้งหมดหายไปในพริบตา แม้เวลาจะผ่านมาเกือบ 80 ปี เรื่องราวของโอรังเมดานก็ยังถูกพูดถึงเรื่อยๆ ในฐานะหนึ่งในปริศนาหลอนกลางทะเลที่ไม่เคยมีใครไขได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าลูกเรือโอรังเมดาน ตายเพราะอุบัติเหตุ หรือเจออะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์กันแน่?